สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ruay Mai Yak วันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องสำคัญที่สามารถเปลี่ยนชีวิตการเงินของคุณได้นั่น คือการปรับความคิดเกี่ยวกับเงินการเข้าใจพฤติกรรมทางการเงิน และการสร้างนิสัยทางการเงินเชิงบวกหลายคนมักคิดว่าการรวยขึ้นอยู่กับโชค หรือรายได้ที่มากขึ้นแต่ความจริงแล้ว การสร้างความมั่งคั่งเริ่มจากวิธีคิดและพฤติกรรมทางการเงินที่ถูกต้องการเรียนรู้ที่จะมองเงินและการลงทุนในมุมที่เหมาะสม จะช่วยให้คุณตัดสินใจทางการเงินได้อย่างรอบคอบ และมีประสิทธิภาพ การเปลี่ยนมุมมองและความคิดเกี่ยวกับเงินไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่เป็นกระบวนการที่ต้องฝึกฝนและพัฒนาอย่างต่อเนื่องการสร้างนิสัยทางการเงินที่ดี เช่นการวางแผนงบประมาณการออมเงิน เป็นประจำการลงทุนอย่างมีหลักการ และการติดตามผลลัพธ์ทางการเงิน จะช่วยให้เงินของคุณเติบโตอย่างมั่นคง นอกจากนี้การพัฒนาความคิดเชิงบวกเกี่ยวกับเงินยังช่วยให้คุณมองหาโอกาสใหม่ๆลดความกลัว และสร้างความมั่นใจในการตัดสินใจทางการเงิน เพื่อให้คุณสามารถสร้างความมั่งคั่ง และความมั่นคงทางการเงินอย่างยั่งยืนในระยะยาว การตั้งเป้าหมายทางการเงินถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกคนที่ต้องการเปลี่ยนชีวิตการเงินอย่างยั่งยืน การมีเป้าหมายชัดเจนทำให้คุณมีทิศทางในการตัดสินใจทางการเงิน และสามารถวางแผนทั้งระยะสั้นระยะกลาง และระยะยาวได้อย่างเป็นระบบการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนช่วยให้คุณรู้ว่าควรเก็บเงินเท่าไหร่ลงทุนในสินทรัพย์ใด หรือจัดสรรรายได้อย่างไรเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายการตั้งเป้าหมายไม่เพียงแค่เป็นตัวเลข แต่ควรระบุรายละเอียดเช่นระยะเวลาที่ต้องการบรรลุผลเป้าหมายทางรายได้ และเป้าหมายทางสินทรัพย์ เพื่อให้เห็นภาพรวมของการเงินได้ชัดเจน นอกจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว การแบ่งเป้าหมายออกเป็นขั้นเล็กๆ ยังช่วยให้คุณเห็นความก้าวหน้า และสร้างแรงจูงใจอย่างต่อเนื่องการตั้งเป้าหมายระยะสั้น เช่นการเก็บเงินฉุกเฉิน 3-6 เดือนค่าใช้จ่าย หรือการชำระหนี้ดอกเบี้ยสูง สามารถสร้างความมั่นใจและแรงจูงใจ ให้คุณดำเนินการต่อไปส่วนเป้าหมายระยะกลางเช่นการลงทุนในหุ้น หรืออสังหาริมทรัพย์ และเป้าหมายระยะยาวเช่นการวางแผนเกษียณ จะช่วยให้คุณมีแนวทางการเงินที่มั่นคงและยั่งยืน การทบทวนและปรับเป้าหมายอย่างสม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งนักลงทุนมืออาชีพมักตรวจสอบความก้าวหน้าทุกเดือน หรือทุกไตรมาสเพื่อตรวจสอบว่าการใช้จ่ายการออม และการลงทุนยังสอดคล้องกับเป้าหมาย หรือไม่การปรับเป้าหมายตามสถานการณ์ชีวิตการเปลี่ยนแปลงรายได้ หรือความผันผวนของตลาดจะช่วยให้คุณสามารถควบคุมการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายตามแผนที่วางไว้ การจัดทำงบประมาณเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้คุณสามารถควบคุมค่าใช้จ่าย และใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพ การแบ่งรายได้ออกเป็นหมวดหมู่เช่นค่าใช้จ่ายจำเป็นออมเงินและลงทุน จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมการเงินทั้งหมด และลดโอกาสใช้เงินเกินตัวการบันทึกค่าใช้จ่าย เป็นประจำช่วยให้คุณระบุจุดที่มีการรั่วไหลของเงิน และสามารถปรับปรุงวิธีการใช้เงิน เพื่อให้เหมาะสมกับเป้าหมายการเงิน การควบคุมค่าใช้จ่ายไม่ได้หมายถึงการลดการใช้จ่ายทุกอย่าง แต่เป็นการใช้เงินอย่างชาญฉลาด และคุ้มค่าการวิเคราะห์ความจำเป็นของแต่ละรายการก่อนใช้จ่ายการเปรียบเทียบราคา และคุณภาพการเลือกสินค้า หรือบริการที่ให้ความคุ้มค่ามากที่สุดรวมถึงการหลีกเลี่ยงการซื้อฟุ่มเฟือย จะช่วยให้เงินที่มีสามารถนำไปออม และลงทุนได้มากขึ้นการใช้จ่ายอย่างมีวินัยยังช่วยลดความเครียดทางการเงิน และสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว นอกจากนี้การจัดทำงบประมาณยังช่วยให้คุณสร้างเงินสำรอง และวางแผนการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องการตั้งสัดส่วนออมเงิน และเงินลงทุนแต่ละเดือนจะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้เร็วขึ้น การฝึกวินัยทางการเงินและติดตามงบประมาณอย่างต่อเนื่อง จะทำให้คุณสามารถควบคุมเงินของตัวเองได้อย่างมั่นคง และสามารถรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดคิด หรือความผันผวนของรายได้ได้อย่างมั่นใจ นี่ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความมั่งคั่งของแต่ละบุคคลอย่างมากการมีหนี้ที่ไม่สามารถควบคุมได้ไม่เพียง แต่จะกัดเงินออม แต่ยังลดโอกาสในการลงทุน และสร้างความมั่นคงทางการเงินนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมักแบ่งหนี้ออกเป็น2ประเภทหลักคือหนี้ดี และหนี้ไม่ดี โดยหนี้ดีหมายถึงหนี้ที่สามารถสร้างรายได้ หรือเพิ่มมูลค่าสินทรัพย์ในระยะยาวเช่นการกู้ ซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่า หรือการลงทุนในธุรกิจที่มีศักยภาพในการสร้างรายได้ ส่วนหนี้ไม่ดีหมายถึงหนี้ที่เกิดจากการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือซื้อสินค้าที่ไม่จำเป็นเช่นการซื้ออุปกรณ์ หรือของมีค่าโดยไม่คำนึงถึงการเงินส่วนตัวการชำระหนี้ไม่ดีให้หมดก่อน และควบคุมการก่อหนี้ใหม่อย่างมีวินัย ถือเป็นแนวทางสำคัญที่จะช่วยสร้างฐานะการเงินที่มั่นคง และลดความเสี่ยงทางการเงิน นักลงทุนมืออาชีพมักใช้เครื่องมือและกลยุทธ์ต่างๆในการบริหารหนี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และลดภาระทางการเงินการติดตามอัตราดอกเบี้ย และเปรียบเทียบตัวเลือกทางการเงินเป็นสิ่งจำเป็นการรีไฟแนนซ์การเจรจาลดดอกเบี้ย หรือการรวมยอดหนี้ให้ชำระง่ายขึ้นเป็นเทคนิคที่ช่วยลดภาระ และเพิ่มเงินเหลือสำหรับการลงทุนการวางแผนชำระหนี้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ช่วยให้สามารถจัดการหนี้ทั้งหมดได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผู้ลงทุนสามารถปลดภาระหนี้ และสร้างโอกาสทางการเงินใหม่ๆได้อย่างมั่นคง การวางแผนชำระหนี้ควรเชื่อมโยงกับการตั้งเป้าหมายทางการเงินและงบประมาณอย่างรอบด้านการจัดลำดับความสำคัญระหว่างการชำระหนี้การออมเงิน และการลงทุนอย่างสมดุล จะช่วยให้เงินของคุณเติบโตอย่างต่อเนื่อง และมั่นคงการสร้างวินัยในการชำระหนี้และติดตามผลลัพธ์อย่างเป็นระบบจะช่วยรักษาสถานะทางการเงินให้มั่นคง พร้อมทั้งเสริมสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว การจัดการหนี้อย่างชาญฉลาด จึงไม่ใช่เพียงการลดภาระ แต่เป็นหลักฐานสำคัญของความมั่งคั่งและอิสรภาพทางการเงิน การลงทุนเป็นขั้นตอนสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งระยะยาวนักลงทุนมืออาชีพ จะไม่พึ่งพาการเก็บเงินเพียงอย่างเดียว แต่จะใช้เงินลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนการลงทุน สามารถทำได้หลายรูปแบบเช่นหุ้นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ หรือทองคำการเลือกสินทรัพย์ที่เหมาะสมกับเป้าหมาย และความเสี่ยงเป็นสิ่งสำคัญการลงทุนที่มีแผน และการวิเคราะห์ช่วยลดความเสี่ยง และสร้างผลตอบแทนที่มั่นคง การวางแผนการลงทุนควรเริ่มจากการประเมินความสามารถในการรับความเสี่ยงและระยะเวลาการลงทุนการกระจายความเสี่ยง โดยลงทุนในหลายประเภทสินทรัพย์เช่นหุ้นพันธบัตรกองทุนรวม และอสังหาริมทรัพย์ จะช่วยลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดการติดตาม และปรับพอร์ตลงทุนตามสถานการณ์เศรษฐกิจ และแนวโน้มตลาดช่วยให้เงินลงทุนเติบโตได้อย่างต่อเนื่องและมั่นคง นักลงทุนมืออาชีพยังเน้นการลงทุนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอการลงทุนแบบ DCA Dollar Cost Averaging คือการลงทุนเป็นประจำทุกเดือนจะช่วยลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาด และสร้างวินัยทางการเงินการลงทุนระยะยาวที่มีแผนชัดเจน และติดตามผลลัพธ์อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายทางการเงิน และสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน การสร้างรายได้หลายทางถือเป็นกลยุทธ์สำคัญที่ช่วยให้ความมั่งคั่งเติบโตอย่างมั่นคง และลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาแหล่งรายได้เดียวนักลงทุนมืออาชีพมักมีรายได้จากหลายช่องทางเช่นงานประจำธุรกิจเสริมการลงทุนในหุ้นกองทุน รวมอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่การสร้างรายได้ออนไลน์การกระจายช่องทางรายได้ทำให้คุณสามารถรองรับความผันผวนทางเศรษฐกิจได้ หากแหล่งรายได้หลักได้รับผลกระทบแหล่งรายได้อื่นสามารถช่วยชดเชยความสูญเสีย และรักษาความมั่นคงทางการเงินได้นอกจากนี้การมีหลายช่องทางยังช่วยลดความกังวล และสร้างความมั่นใจ ทำให้สามารถตัดสินใจลงทุน หรือใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล โดยไม่ตัดสินใจ เพราะความจำเป็นทางการเงินเพียงช่องทางเดียว การวางแผนและต่อยอดรายได้เสริม เพื่อให้เติบโตอย่างยั่งยืนยังเป็นแนวทางสำคัญในการเพิ่มฐานะทางการเงินนักลงทุนควรเลือกช่องทาง ที่สามารถสร้างกระแสเงินสดต่อเนื่องเช่นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนประจำ หรือธุรกิจที่สามารถขยายตัวได้ตามความต้องการของตลาดการติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานของแต่ละช่องทางช่วยให้นักลงทุนสามารถปรับกลยุทธ์เพิ่มช่องทางใหม่หรือลดหรือปรับเปลี่ยนช่องทางที่ไม่คุ้มค่าได้อย่างเหมาะสม การใช้ข้อมูลและตัวชี้วัดทางการเงิน เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจ ยังช่วยให้การสร้างรายได้หลายทางมีประสิทธิภาพสูง และสามารถสร้างความมั่งคั่งอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้การมีรายได้หลายทางยังช่วยให้นักลงทุนสามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินอื่นๆได้เร็วขึ้นเช่นการเพิ่มเงินออมการลงทุนต่อเนื่อง หรือการสร้างเงินสำรองฉุกเฉินการประเมินและปรับปรุงประสิทธิภาพของรายได้แต่ละช่องทางอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้สามารถสร้างความมั่งคั่งได้เร็วขึ้นและยั่งยืนมากขึ้นการสร้างรายได้หลายทาง จึงไม่ใช่เพียงแค่กลยุทธ์ป้องกันความเสี่ยงแต่เป็นหัวใจสำคัญในการสร้างฐานะการเงินที่มั่นคงเสถียร และสามารถรับมือกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ การป้องกันความเสี่ยงทางการเงินถือเป็นขั้นตอนสำคัญในการรักษาสินทรัพย์และรายได้ที่นักลงทุนสร้างขึ้นการป้องกันความเสี่ยงช่วยลดผลกระทบจากเหตุการณ์ไม่คาดคิด เช่นการเจ็บป่วยการสูญเสียรายได้การเกิดอุบัติเหตุ หรือภัยพิบัติทางธรรมชาตินักลงทุนควรพิจารณาการทำประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันทรัพย์ หรือเครื่องมือทางการเงินอื่น ๆ ที่เหมาะสมกับความต้องการและสถานะทางการเงินของตนการวางมาตรการเหล่านี้ ไม่เพียงปกป้องเงินทุนและทรัพย์สิน แต่ยังช่วยให้สามารถวางแผนการลงทุน และการออมได้อย่างมั่นคง โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอน นักลงทุนมืออาชีพมักวิเคราะห์ความเสี่ยงทางการเงินของตนเองอย่างละเอียด เพื่อเลือกมาตรการป้องกันที่เหมาะสมการวิเคราะห์นี้ รวมถึงการประเมินรายได้หลักภาระค่าใช้จ่ายความรับผิดชอบต่อครอบครัวสินทรัพย์ที่ถือครองและหนี้สินที่มีอยู่การสร้างแผนฉุกเฉิน เพื่อรองรับเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจ เช่นการตกงานวิกฤตตลาด หรือความผันผวนของรายได้จะช่วยให้สถานะทางการเงิน ยังคงมั่นคงแม้ในช่วงเวลาที่เกิดความไม่แน่นอน การเลือกเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงอย่างรอบด้าน จึงเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความมั่งคั่ง และสร้างความมั่นใจในการลงทุน สุดท้ายการติดตามและปรับมาตรการป้องกันความเสี่ยงอย่างต่อเนื่องตามสถานการณ์ชีวิตและเศรษฐกิจมีความสำคัญไม่น้อยนักลงทุนควรประเมินความคุ้มค่าปรับเปลี่ยนเงื่อนไขประกัน หรือเพิ่มมาตรการใหม่ ตามความจำเป็นการสร้างระบบป้องกันความเสี่ยงที่ครอบคลุมช่วยลดโอกาสสูญเสียทรัพย์สิน และรายได้ในระยะยาวอีกทั้งยังสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนในการลงทุน และสร้างรายได้ทำให้เป้าหมายทางการเงินทั้งระยะสั้น และระยะยาวสามารถบรรลุได้อย่างปลอดภัยและมั่นคง การติดตามและทบทวนเป้าหมายทางการเงินเป็นขั้นตอนสำคัญที่ช่วยให้นักลงทุน และผู้ที่ต้องการสร้างความมั่งคั่งสามารถประเมินความก้าวหน้าได้อย่างชัดเจน และเป็นระบบการกำหนดเป้าหมายทางการเงินไม่ใช่สิ่งที่ทำครั้งเดียวแล้ว จบแต่ต้องมีการตรวจสอบและปรับปรุงตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนักลงทุนมืออาชีพมักทบทวนเป้าหมายทุก 6 12 เดือนเพื่อให้แน่ใจว่าแผนการออมการลงทุน และการสร้างรายได้สอดคล้องกับความเป็นจริงของตลาด และชีวิตส่วนตัวการบันทึกผลลัพธ์การติดตามผลตอบแทนจากการลงทุนการตรวจสอบค่าใช้จ่าย และการเปรียบเทียบกับเป้าหมายเดิม ช่วยให้นักลงทุนเห็นภาพรวมของการเงินอย่างชัดเจน ทำให้สามารถปรับกลยุทธ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบรรลุเป้าหมายได้ การสร้างระบบติดตามเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้กระบวนการทบทวนมีความเป็นรูปธรรม และต่อเนื่องนักลงทุนสามารถใช้เครื่องมือต่างๆ เช่นสเปรดชีตการบันทึกค่าใช้จ่ายการติดตามผลตอบแทนจากการลงทุน หรือการตั้งเตือนและแจ้งเตือนเพื่อประเมินความก้าวหน้าในแต่ละเดือนระบบเหล่านี้ไม่เพียง แต่ช่วยให้นักลงทุนเห็นตัวเลขเท่านั้น แต่ยังช่วยให้มองเห็นจุดแข็งและจุดอ่อนของแผน การเงินการเปรียบเทียบผลลัพธ์กับเป้าหมายที่ตั้งไว้ทำให้สามารถปรับวิธีคิด และการตัดสินใจได้ทันท่วงที การติดตามอย่างเป็นระบบทำให้นักลงทุนสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจลดความเสี่ยงจากความผิดพลาด และเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่สอดคล้องกับเป้าหมาย สุดท้ายการทบทวนและปรับเป้าหมายอย่างต่อเนื่องสร้างวินัย และความมั่นคงทางการเงินอย่างยั่งยืน การมีระบบติดตามช่วยให้นักลงทุนลดโอกาสในการตัดสินใจผิดพลาด และเพิ่มโอกาสในการบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้จริงการปรับเป้าหมายตามสถานการณ์ชีวิต และการเปลี่ยนแปลงของตลาดช่วยให้เป้าหมายแต่ละข้อมีความเป็นไปได้สูงขึ้น การติดตามและทบทวน จึงเป็นกลไกสำคัญที่เชื่อมโยงระหว่างการวางแผนการลงทุนการออม และการสร้างรายได้เข้าด้วยกันทำให้การสร้างความมั่งคั่งเป็นไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน สรุปแล้วการเปลี่ยนชีวิตการเงินไม่ได้เกิดจากโชคหรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการวางแผนการจัดการรายได้การออมการลงทุนการป้องกันความเสี่ยง และการติดตามผลลัพธ์อย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่องการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนช่วยให้คุณรู้ทิศทางของชีวิตทางการเงินการสร้างรายได้หลายทางทำให้ฐานะมั่นคงมากขึ้น และการควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างชาญฉลาดช่วยให้เงินที่มีอยู่เติบโตได้อย่างเป็นรูปธรรม การนำองค์ประกอบเหล่านี้มาปรับใช้ร่วมกันเป็นหลักฐานสำคัญ ที่จะทำให้เป้าหมายทางการเงินเป็นไปได้จริง การลงทุนอย่างมีหลักการการป้องกันความเสี่ยงอย่างรอบด้าน และการติดตามเป้าหมายอย่างสม่ำเสมอช่วยให้เงินและสินทรัพย์ที่คุณมีเติบโตอย่างมั่นคง และยั่งยืนการเรียนรู้ปรับตัว และใช้ข้อมูลในการตัดสินใจ เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยลดความเสี่ยงทางการเงินทำให้คุณสามารถรักษาผลตอบแทนสูงในระยะยาวการจัดระบบ และวินัยในการติดตามผลลัพธ์ไม่เพียงแต่ช่วยให้เห็น ภาพรวมของการเงิน แต่ยังทำให้สามารถปรับกลยุทธ์ได้ทันเวลาเมื่อเกิดความผันผวนทางเศรษฐกิจสำหรับผู้ที่ต้องการรวยไม่ยากการเริ่มต้นจากวันนี้วางแผนอย่างเป็นระบบสร้างระบบติดตามผล และปรับกลยุทธ์ตามสถานการณ์เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งทางการเงิน และชีวิตที่มั่นคงการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้น และมีความมั่นใจมากขึ้นการติดตามผลปรับปรุงกลยุทธ์ และเรียนรู้จากประสบการณ์จริงคือหนทางที่จะทำให้ความฝันทางการเงินกลาย เป็นความจริงขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของช่องรวยไม่ยาก